อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน สวัสดีทุกคนกับ One Punch Man The Strongest ในวันที่สองนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมมาเล่นสายไป สี่สิบสาม นาทีนะ เอาจริงๆผมก็ไม่ได้เล่นสายหรอกครับผมผมลืมนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ก็แน่นอนครับมันแจกตั๋วแดงนะครับสิบใบซึ่งเปิดมาเราสุ่มเลยเราไม่สนใจอะไรทั้งนั้นมา แล้วผมที่เผลอชิวชิวกดผิดกดผิดที่เผลอไงหมาโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปุ๊กปุ๊กโอ้โห เห่าไม่เป็น ไม่ได้อะไรเลยสภาพไม่เป็นไรครับเรารับอันนี้มาแล้วก็ quest ทัตสึมากิรับอุปกรณ์สีฟ้ามาจะได้อะไรเอ่ยลุ้นกันนักสู้ เอช พี โจมตี เอช พี ก็ ดีอยู่แล้วก็นี่ครับผมตรงนี้เนี่ยจะแจกเป็นหินฮีโร่นะครับทำไมมันเลื่อนไม่ได้วะอ่ามันจะแจกเป็นหินฮีโร่ดีครับผมจะแจกหินฮีโร่หนึ่งนะครับปีศาจหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยครับว่าค่อนข้างจะกวนทรีนนะครับแจกได้กวนทรีนมากนะครับแจกละหนึ่งเนี่ยถ้ามันแจกเป็นฮีโร่ไม่ก็ปีศาจเลยน่าจะดีกว่านี้นะค่อนข้างกวนทรีนแต่ไม่เป็นไรครับเราได้ใช้ฮีโร่นะครับแล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรที่อยากได้นะมีตัวอาวุธซึ่งได้อันไหนผมก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่เย่เรียบร้อยแล้วก็ในส่วนโบนัสก็เช็คชื่อไปเลยวันนี้เป็นวันที่สองนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะต้องใช้จ่ายอะไรสักอย่างนะซึ่งสิ่งสิ่งที่ผมคิดว่าผมจะซื้อนะครับก็คืออันนี้นั่นเองนะครับคือที่ผมอยากซื้ออันนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะคือมันให้เพชรด้วยและยิ่งแบบเรารับเพชรหลายๆวันนะทุกคนมันจะได้เพชรเยอะยิ่งเราซื้อเร็วมันยิ่งได้เพชรเยอะเออใช่แล้วก็มันสามารถที่จะข้ามโฆษณาได้ไปเลยนะเราคือไม่ต้องดูโฆษณาแล้วอะผมก็เบื่อจะดูเหมือนกันนั่งรีโฆษณานั่งรออย่างนานแล้วผมซื้อไม่สนใจใครเลยโอเคเราได้ตั๋วแดงมานะครับแล้วก็รับเพชรเลยและเหตุผลที่ผมซื้อตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะเอาตั๋วแดงตรงนี้นั่นเองผมคำนวณไปแล้วพี่น้องโอเคแล้วก็จดหมายได้เป็นอุปกรณ์สีเขียวนะครับก็ไม่สนใจ โอเคมันแจกทำไมอันนี้มันแจกทำไมเนี่ยผมไม่เข้าใจคืออะไรคุณมีรางวัลกิจกรรมโปรดตรวจรับแจกอันนี้อันเดียวเนี่ยนะโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ แจกโคตรเยอะเลยแล้วก็กิจกรรมโซนิกนะครับซึ่งแน่นอนว่าอย่างที่ผมพูดนะว่าเราทำตั้งแต่เมื่อวานเลยมันจะได้แบบเนี่ยมาปุ๊บเรารับได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อไหมแต่อันนี้ไว้เป็นเรื่องอนาคตครับผมมาแต่เรื่องของตอนนี้คือเราจะสุ่มกาชาไงมาเดี๋ยวเราไล่ไปทีละตัวเลยแล้วกันนี่ตัวเราเยอะจัดเลยนะเริ่มต้นที่ตัวเหลืองก่อนครับไปสิบใบอะตอมิกมาโชว์หน่อยโชว์หน่อยดีอะตอมิกอะ อะตอมิก แล้วและถือดาบแล้วไงดาบคิงไม่มีหาอะไรเลยไม่มันมันอาจจะแบบเฮ้ยอะตอมิกไม่ต้องเอาหรอกตัวปัญญาอ่อนอะตอมิกอะมาเอาหมาดีกว่าอยากได้ไม่ใช่หรอโอ้ตอนนี้แปลงร่างมันมาป้าเดียวได้เดี๋ยวกูออกลามันระวังตัวไว้แล้วเมื่อกี้ค้างนะฮีโร่คาร์ดเอที่ปรากฏตัวอะไรวะไม่เคยเห็นโอ้หน่อไม้แล้วเมื่อกี้ค้างจริง เฮ้ยเห็นปะ เฮ้อเฮ้อ ข้าจะฆ่าแกสัตว์ มีสองเวกแล้ว คือผมจำได้นะว่ามันคือทะเลลึกอะแต่แบบผมอยากจะให้มันเป็นโกเคเสือปิดตา <laughs> แค่อยากให้มันเป็นโกเคเสือมันทำไม่ได้หรอก <laughs> อยากได้หมา โอ้โห คือแบบตัวเกลือเต็มไปหมดเลยอะ ปกคลิปผมนี่บอกว่าโชคดีเมื่อไม่มีเธอแต่แบบมันมาเต็มเลยอะ <laughs> อย่างน้อยก็ยังไม่ภูริเว้ยไอ้พวกได้ภูริอะเกลือไก่แจ้ผมยังไม่ได้เลย มาฮะ ไป โอเค ได้เป็นบันวันแมนครับ อันนี้เป็นตั๋วม่วงนะ โอเค ดีแพท เอ่อ มนุษย์ปู อ่า มนุษย์ปู เอ่อ ม่วง หากไม่อยาก โอ้ ไปตายซะไป แล้วก็ขอ test หน่อยดีว่าระบบอันเนี้ยคืออะไร เราไม่ต้องดูโฆษณาใช่ปะเฮ้ย เฟี้ยว เฟี้ยวจัดเลย อย่างนี้ผมก็ชิลแล้วดิ ผมไม่ต้องดูโฆษณาแล้วดิ ผมก็ชิลเลย นี่เอาของทองชิลเลย เฟี้ยววะ แต่ต้องนับเวลาอยู่ดีเพื่อ เพื่ออะไรเนี่ย อันนี้ทำเพื่ออะไรเนี่ย อ่าแต่ก็ดีครับ ไม่ต้องดูโฆษณาก็ดีอยู่ แล้วก็ได้เป็นคอบาคุซันมาครับ ก็จะช่วยเราแบกในฝั่งฮีโร่ได้ก็ก็ดีนะครับ เพราะว่าเราไม่มีคอฝั่งฮีโร่เลย แล้วก็จริงๆเราใช้คอบาคุซันดีกว่าดรจีนัทอีกนะเนี่ย เพราะว่ามันมันแบบมันทำให้ damage ต้นเกมแรงขึ้น แต่ผมก็ใช้จีนัทอยู่ดี เพราะว่าผมชอบจีนัทมั้ง โอเค แล้วก็เวลเท่าไหร่นะเมื่อกี้เวลยี่สิบแปดนะครับ ก็ปลดล็อกในส่วนของบ้าน แล้วก็อย่างที่เห็นครับไม่บังคับนะครับ ผมชอบไอดีแบบนี้มากเลยแบบ แบบที่เราจะทำอะไรก็ได้เนี่ย ผมก็ชอบเลย แล้วก็เอาตัวละครมายืนครับ จะได้ให้คนอื่นมาไอ้นี่ด้วยนะครับ จัดปาร์ตี้นะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีปาร์ตี้นะ เพราะว่า เฮ้ย เฮ้ย มีเยอะจัดอะชื่อคนตื่นอย่างไว สภาพ ผมตื่นช้าไปนิดเดียวเองอะคนเล่นเต็มแล้วอะมีหนึ่งปัญหาที่ฉันไม่เข้า ฮะ มีหนึ่งปัญหาที่ฉันไม่เข้ามาโดยตลอด หวังว่าแกจะให้คำตอบฉันได้ อ๋อ มีปัญหาที่ไม่เข้าใจมาโดยตลอด โอ้ อ่าสามว้าว แล้วก็ได้ที่จัดปาร์ตี้มาครับ อ้าว คุยได้อีก แล้วก็ได้ที่จัดปาร์ตี้มาเพิ่ม เราต้องพยายามคุยกับตัวละครให้ได้เยอะๆนะครับ เราจะได้ที่จัดปาร์ตี้มา จะได้เพชรฟรีนะครับ เฟี้ยวเฟี้ยวสวัสดีโจสีพยายามอดทนต่อสู้ยืนหยัดไม่ย่อถอยเอารางวัลไปแก่ โอเค ขอบคุณครับ ร่างกายคือปีศาจ โอเค ขอบคุณครับ แกช่างรู้จักโลกนี้มากเหลือเกิน ให้ฉันสอบถามแกดูสิ เมื่อโกลเด้นบอลและบอสปริงมาสเตอร์สำรวจเมืองแซดเจอปีศาจอะไร คอมบุครับผม นี่คอมบุ ไอตัวที่มันชอบออกมาในไอดีผมอะแล้วผมไม่อยากได้อะแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนไม่เห็นแก่ตัวนะ ก็พยายามเอาตัวละครเนี่ยมายืนแบบนี้เยอะๆนะครับ คนอื่นที่เข้ามาสำรวจบ้านเราเนี่ยจะได้คุยกับพวกเขานะครับ แล้วก็จะได้จัดปาร์ตี้นั่นเอง โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูในส่วน figure ดีกว่าครับ ตัวนี้เนี่ยปลดล็อกพลังเยอะมากนะครับ คือแบบเยอะจริงอ่ะ ใครได้มาตรงนี้ก่อนนี่ผมบอกเลยว่าเฟี้ยว ถ้ามาได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งนี่เผลอๆแบบขึ้น top หนึ่งอ่ะ อืม <laughs> ไม่ไม่ไม่น่าจะ top หนึ่งหรอกเพราะว่าสายเติมมันเติมเยอะแต่ก็ top อะถ้าคุณมาถึงตรงนี้ได้ตั้งแต่วันแรกอะแต่อันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะก็พลังก็เพิ่มเยอะอยู่ดีมาดูว่าเพิ่มเยอะแค่ไหนนะครับเอาตัวแรกก่อนเลยพลังเพิ่มมาสี่ร้อยนะครับเพิ่มมาอีกสี่ร้อยเพิ่มมาอีกสี่ร้อยนี่พันสองแล้วนะนี่อันนี้เพิ่มมาสี่ร้อยครับพันหกฮะเพิ่มมาอีกสี่ร้อยครับเป็นเท่าไหร่ละเอ่อ จะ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 จำไม่ได้แล้วสองพันมั้ง โอเคขอบคุณครับได้ตัวแดงมาโอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาไต่ Hero X ปีศาจก่อนแล้วกันนะเราจะได้อยู่อันดับสูงๆหวังว่าผมจะไต่ได้นะสภาพจัดเลยนี่ใส่คอบาคุซันครับแล้วก็ขาดสายอาวุธก็ใส่สายอาวุธมาโอเคเอา tank top ไปแทงนะครับแล้วก็เอาจีนอสไปยิงแบบนี้เลย แล้วก็เอาลินลินออกครับมาหวังว่าผมจะผ่านได้สักทีนะด่านนี้ผมติดอย่างนานสภาพจัดเลยโอเคผ่านได้ฮะสวยเราจะได้อยู่อันดับบนๆนะครับคือ Hero X Wizard เนี่ยอันดับมันมันไม่ค่อยเกี่ยวว่าเราจะไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่แต่มันเกี่ยวว่าเราขึ้นอันดับสูงๆได้ตอนไหนครับเพราะว่าเพราะว่าผมแพ้ไงสภาพผมจะเล่นได้ไหมเนี่ย Hero X Wizard เนี่ยนี่มาดูฝั่งปีศาจตัวไม่ครบด้วยนะคอยดูคอยดูเนี่ยเขาผ่านได้แบบฉลุยอะเห็นปะ แบบ easy bro อะแต่ฝั่งฮีโร่นี่แบบอะไรสภาพจัดเลย โอเคถ้าเกิดเราเล่นไอ้ตรงนั้นไม่ได้ก็มาสู้กันครับอ่ะตบคนแบบไก่แจ้ <laughs> ตบคนที่อ่อนกว่าเราครับไม่เล่นคนที่เก่งกว่านะครับ ตบคนที่แบบพลังน้อยกว่าเราดีกว่าหมาแล้วเปิดมาด้วย movement ของฝั่งผมครับปั๊บให้จีนอสจังหวะนี้ครับนาเซนโซเซนโคเลยยิงไปเปรี้ยงหล่นหมดเลยครับ แปดหมื่น damage ครับแต่จีนอสอีกฝั่งติดไม่ดับก็แพ้อยู่ดีฮะเห็นปะเฟี้ยวปะเฟี้ยวมากาโร่จังครับเขาจะมีกาโร่หรือเปล่าครับและไม่มีครับมีอัศวินจักรกลนะครับเล่นกับโจซีจังหวะนี้ครับโจซีก็ปืนใหญ่สูญสลายมาก่อนครับใส่หน้าผมครับแต่ตัวผมตัวด้านหน้านี่มันแทงหนาๆทั้งนั้นครับเพราะงั้นมันจะเข้าได้ยังไงกันเล่าเลยยิงไปหล่นหมดตี้ฮะเหลือเพียงแค่สามตัวเท่านั้นครับแต่ก็ไม่หมดตี้แหละเชื่ออัศวินโคตรถึกอะ แล้วอัศวินครับจังหวะนี้ครับเอาดาบออกมาแล้วฮะ แต่ช้าเป็นเต่าเลยฮะ นี่เล่น tank หรือ damage เนี่ยทำไมมันหนาจังวะเนี่ยแล้วจังหวะนี้ครับ transform ซิเวอร์ปาดเปรี้ยงมาครับโอ้โหแรงเกินกลัวจังเลยครับพี่ผมกลัวแล้วครับพี่พี่แรงเกินนะพี่ มาครับจังหวะนี้ครับ buff ให้จีน้อยครับเล่นนาเซนโซเซนโคยิงเปรี้ยงไปยังไม่หล่นผมกดข้ามดีกว่ายังไงมันก็แพ้อยู่แล้ว มาครับจังหวะนี้ เปิดมาด้วย movement ของฝั่งผมครับ Justice Can ให้กับจีนอสครับจังหวะนี้แล้วจีนอสก็นาเซนโซเซนโคยิงเปรี้ยงหล่นหมดตี้เลยหรือเปล่าครับยังไม่หล่นครับเหลือแค่จีนอสกับราชาใต้ดินครับแล้วยิงคืนมาบ้างครับสี่หมื่น damage ครับฝั่งหลังผมนี่หล่นไปเลยครับจังหวะนี้ก็แทงท็อปก็สร้างโล่มาก่อนครับ จะเข้าหรือเปล่าครับจังหวะนี้จีนอสเป็นตัวแทงและปาดหน้าไปหน้าแหกครับจังหวะนี้ผมคือจีนอสและเจอจีนอสปะทะจีนอสหน่อยเป็นไงครับจังหวะนี้ครับและเปิดมาด้วย movement ของฝั่งผมครับใครจะเป็นผมคือจีนอสกันแน่ครับแล้วจัสซีแคนให้กับจีนอสจังหวะนี้ครับนาเซนโซเซนโคยิงเปรี้ยงไป หกหมื่น damage ครับแถวหลังนั้นหล่นหมดเลยแต่แถวหน้าค่อนข้างที่จะถึกครับในนาเซนโซคืนคืนมาบ้างครับ เก้าหมื่น damage ครับจังหวะนี้ครับหล่นคือกับจะหมดเลยนะแล้วแทงท็อปก็ buff โลมาก่อนครับจังหวะนี้ให้ตัวด้านหน้าได้ถึกๆกันหน่อยครับและจิโรกิโร่ปาดหน้าไปครับจังหวะนี้วัคซีนหน้าแหกเหลือเป็นแค่จีนอสเท่านั้นครับและโจซีก็เตะครับแต่ไม่ติดไม่ดับครับ โอเคครับติดไม่ดับหล่น <laughs> โดนเผาจนหล่นเลย <laughs> โอเคเรียบร้อยฮะแล้วก็ได้ตัวเหลืองมาครับหนึ่งใบตอนนี้มีสี่ใบแล้วขอเปิดเลยแล้วก็นี่ไงเราดูโฆษณาฟรีแล้วก็กดเลยเราไม่ต้องดูอยู่แล้วเรากดได้เลยเฟี้ยวเฟี้ยวผมชอบมากเลยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงไม่ต้องดูโฆษณาเนี่ยผมชอบมากเลยมีตรงไหนให้ดูอีกป่ะโฆษณาผมอยากดูอีกว่ะไม่แล้วทำไมคนกดไลค์ผมเยอะจังวะเนี่ยคือผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยด้วยซ้ำนะคนกดไลค์เยอะจังวะเนี่ยผมยังไม่ได้ลงคลิปเลยพี่ใจเย็นได้ปะบูมโอเคตอนนี้เราเวลสามสิบแล้วก็ปลดล็อกสำรวจมาขอสำรวจหน่อยดิว่ามันจะมีอะไรบ้างสำรวจสิบเท่าเลย แล้วก็เรียบร้อยครับได้เพชรมาได้อันนี้มาเราต้องการนะเนี่ยอ่ะงั้นเราเราค่อยสำรวจแล้วกันเราต้องการเมื่อไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจแล้วกันโอเคขอบคุณครับดูโฆษณาได้ปะ อ่าดูไม่ได้เลยเซ็งโอเคแล้วก็นี่ไงครับแพ็คปยอนี้มาแล้วนะครับซึ่งเราต้องซื้อนะครับเพราะว่าวันนี้เราจะได้เวลไปเร็วกว่าคนอื่นนะครับคือแบบคืออันนี้เป็นแพ็คที่ผมไม่อยากให้มีแล้วผมไม่อยากซื้อมากที่สุดแล้วอะแต่ก็นะครับจำใจ จัด นะครับ นี่ซื้อปุ๊บเวลเด้งเลยอะสภาพจัดเลย <laughs> ซื้อผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้ผมกดปุ๊บมันเวลเด้งเลยผมยังไม่ได้ทำอะไร สภาพจัดเลย โอเคแล้วก็ตรงนี้เหรอโอ้โห ถามว่าตรงนี้สำคัญไหมคือการได้หนึ่งร้อยห้าสิบพลังงานมาเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับผมแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าการที่เรามีแพ็ค อี เอ็กซ์ พี อะไรสักอย่างที่มันมาล่อซื้อเราเนี่ยครับผมคิดว่าการที่เรามีแพ็คนี้แล้วอ่ะมันไม่จำเป็นจะต้องมีพลังงานเยอะขนาดนั้นหรือเปล่าผมกำลังคิดอยู่แต่ประเด็นคือคนอื่นเขาก็ซื้อไงคนอื่นเขาซื้อไงซึ่งคือเหตุผลที่ผมไม่อยากซื้อเพราะอะไรเพราะว่าเพชรอ่ะผมอยากเอาไว้ยัดกับตัวแดงครับเพราะว่าตัวแดงอ่ะเราได้ปู่บอมแต่ถ้าเรายัดอันเนี้ยเราได้พลังมันมันมีสองเวให้เลือกว่าเราจะเอาพลังหรือเอาเราเอาปู่บอมซึ่งผมอ่ะอยาก make sure ว่าได้ปู่บอมมากกว่าอันเนี้ยเพราะว่าอันเนี้ยมันอยู่ให้เราซื้อตลอดอยู่แล้วครับแต่ปู่บอมมันไม่อยู่ตลอดผมก็เลยผ่านก่อนอ่ะผ่านก่อนดูก่อนว่าไหวไหมถ้าไม่ไหวอาจจะต้องมาซื้อแต่ถ้าไหวก็ไม่เอานะครับก็ไว้เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนโอเคครับแล้วก็ได้ปลดล็อกด่านการทดลองไร้นามนะครับเดี๋ยวเราจะกลับมาอีกครั้งในตอนที่ผมเคลียร์เสร็จแล้วกัน
Later.
โอเคครับผมและหลังจากที่ผมได้ไปเคลียร์ด่านมาเนี่ยตอนนี้ผมก็เวลส สามสิบสอง ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เนี่ยมันปลดล็อกตอนเวลเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เนี่ยได้ปลดล็อกฝึกฝนขั้นพิเศษแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญนะที่จะทำให้เราปั้นตัวละครขึ้น สาม ดาวได้เร็วยิ่งขึ้นนะ ซึ่งผมจะขอเลือกเป็นดรจีนัทแล้วกันครับโบรอนมันไก่แจ้ไปหน่อยฮะ แล้วก็ตัวตัวละครที่ผมจะฟาร์มผมขอเลือกเป็นโจซีแล้วกันนะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวขอไปดูก่อน คือผมจะไปดูก่อนว่าเรามีเศษจีนอสเยอะไหม โอเค เศษจีนอสเรามีสิบฮะ เศษใต้ดินเรามียี่สิบ แต่เศษโจซีเราไม่มีเลย เพราะงั้นฟาร์มให้โจซีแล้วกัน เดี๋ยวเศษจีนอสยังไงเดี๋ยวมันก็แจกเรื่อยๆฮะ ได้เป็นเศษสวย ผมจะฟาร์มให้ได้วันละสองนะครับ อันนี้เป็น trick ผมตอนที่ผมใช้ฟาร์มโซนิกห้าดาวนะ อันนี้คือถ้าได้ถ้าได้เราหยุดนะ แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยเราซื้อเพิ่มนะครับ อันนี้เป็น trick ตอนที่ผมพยายามปั้นโซนิกห้าดาวไว้ทุกคน แต่ตอนนี้อาจจะไม่ทำหรือเปล่า เพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเพชรก็ค่อนข้างแพง ตอนนั้นรีบไงอยากจะห้าดาวไวๆอ่ะ แล้วก็ในส่วนของแพ็คนินจาวันที่สองนะครับ ปกติตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าปกติแล้วอ่ะเราไม่ต้องซื้อนะครับ แต่อันเนี้ยผมอยากได้ปู่บอมนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมจะซื้อตรงนี้นะครับ มันถูกกว่าเรากดสดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราซื้อตรงนี้เนี่ยเราจะได้ราคาที่ถูกกว่าประมาณเท่าไหร่นะ อ่าหกสิบหรืออะไรสักอย่างช่างมันผมขี้เกียจคำนวณละ มา โอเค ไม่ได้ตั้งตัวหมาฟุตบอลแมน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 ฮู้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 เฮ้ยเฮ้ยราศีเป็นประกายอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่า S S R สองตัว เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย วันนี้ฉันไม่ได้มาเพื่อเข็นฆ่าโกเคสึ โกเคสึ ผมผมผมได้เห็นมันจริงๆใช่ไหมมันคือโกเคสึจริงๆใช่ไหม มันคือโกเคสึจริงๆใช่ไหม มันคือโกเคสึจริงๆ มันคือโกเคสึจริงๆเว้ย ฉันไม่ได้มาฉันไม่ได้ไร้เดียงสาขนาดนั้นเรื่องของเอ้ยเฮ้ยดีดีหน้ากากหวานดีมากครับหน้ากากหวานดีมาก เฮ้ย โอ้ ไม่เป็นไรครับโรนี้ผมว่าดีละ เราได้โกคือแบบ สวรรค์มาโปรดแล้วอะได้โกคือ the best of the best เลยครับคือแบบผมไม่เคยผมไม่เคยแบบผมไม่เคยดวงดีขนาดนี้แล้วผมก็ไม่เคยอยากได้โกขนาดนี้เหมือนกันผมอยากได้หมาพ่อบ้านมากกว่า ผมไม่ได้อยากได้โกผมอยากได้หมาพ่อบ้านแต่โอเคโกผมผมก็ดีใจครับแล้วก็สำหรับตัวม่วงตรงนี้นะก็จะไม่เอาหมาแล้วผมจะเปลี่ยนเป็นลูกแก้ว เอส เอส อาร์ บวกของโกนะครับก็หวังว่า จี เอ็ม จะใจดีนะครับให้ผมตั้งหน่อยนะครับ นะครับผมขอนะครับ คือในเซิร์ฟเวอร์ที่แล้วเนี่ยตอนที่เราเล่นเซิร์ฟเวอร์ห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยคือเรามีลูกแก้วโกครับแต่เราไม่มีตัวตอนเนี้ยเรามีตัวแต่เราไม่มีลูกแก้วสภาพโอ้มันฟินเหลือเกิน ยืนตรงหน้าเลยโก ลาก่อนแท่งท็อป ลาก่อนอมตะเกา โอเคครับผมและมันปลดล็อกตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ได้บอกแต่ก็เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยแลบวิจัยยีนได้เปิดแล้ว เพราะงั้นเดี๋ยวเราไปเคลียร์กันดีกว่า ได้เวลาเหนื่อยอีกแล้วสิโอเคครับ แล้วเราก็กลับมาอีกครั้งในตอนของเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยภารกิจไซตามะก็ได้เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้อันนี้มาบูมซึ่งเราก็จะได้ทักษะไซตามะมา ห้า อันนะครับ ซึ่งเราดองไว้เมื่อวานด้วย สอง อันนะ รวมกันเป็นก็ เจ็ด อันนะครับ เราก็เปิดเลยนะครับ ตรงนี้ไม่เพิ่มพลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ หนึ่ง ห้า เดี๋ยวพลังมันเพิ่มเยอะกว่าตรงไหนวะ มันเพิ่มเยอะกว่าตรงไหนอะสภาพ โอ้ <laughs> ผมรู้งี้ผมอัพตรงนี้ไปแล้วไม่น่าดองเลยไอเวนหรือว่าตรงอันที่สองวะ อาจจะใช่มั้งไม่รู้ โอเค ต่อไปครับเรามาปลดล็อกรูป ซึ่งรูปอันนี้ผมปลดล็อกไปแล้วนะครับ คนในกิลให้มาก็กราบตีนทุกคนเลยนะครับ แล้วก็รับอันนี้มาข้ามแอนิเมชัน บูม โอเค ขอไม่ซ้ำ โอเค ไม่ซ้ำ สวยเลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยโกเคสึกลายเป็นลูกรักคนใหม่ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือพลังนี่แซงหน้าทุกคนไปไกลเลย โกตอนนี้เนี่ยพลังอยู่ที่ หมื่นสองพัน ครับ ถัดจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นจีนอสครับ พลัง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ใต้ดินพลัง เก้าพัน นะครับ หลังจากนั้นก็ไก่แจ้ละ โอเค มาเดี๋ยวเราฟาร์มของให้โกกันดีกว่า อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบเลยเหรอ อ่า เออแป๊บนึงนะผมซื้ออันนี้ อ่าผมซื้อไว้เพื่อที่เราจะฟาร์มของม่วงพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้จำเป็นต้องซื้อด้วยนะครับ นี่ อันนี้ค่อนข้างคุ้มนะครับ ได้เอาพลังม่วงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็พลังอันนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บูม ผมไม่แน่ใจนะว่าผมจะเหมาหมดไหม เพราะว่าถ้าเหมาหมดเนี่ยเสียเพชรเยอะนะครับ อาจจะคิดดูก่อนว่าจะเหมาไหม เพราะว่าใช้เพชรเยอะจริง อ่ะเหมาเลยแล้วกัน ใช้เพชรเท่าไหร่ เจ็ดร้อยยี่สิบ เหมาเลย โอเค แล้วก็โกขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะเวลยังไม่ถึง จีนอตเวลถึงยัง อ่ะ จีนอตเวลถึงแล้ว งั้นจีนอตได้ขึ้นก่อน โกไม่ได้ขึ้น โกไม่ได้ขึ้นเลย วายโกไม่ได้ขึ้น ไม่เป็นไรครับ พรุ่งนี้ก็ขึ้นให้โกได้นะครับ หรือขึ้นให้เลยวันนี้ได้ด้วยซ้ำ ถ้าผม ถ้าผมยัดจริงๆแต่ไว้ก่อน ไว้ก่อน แล้วก็วันนี้ก็ได้ปลดล็อก figure ชั้นที่สองเลยด้วยนะ ซึ่งตรงนี้เพิ่มพลังเยอะมากครับ นี่สี่ร้อย แล้วก็นี่ สี่ร้อย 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 เรียบร้อยตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเพิ่มพลังประมาณ สองพัน สามพัน เท่าไหร่นะ สามพันสองร้อย ป่ะ ไม่แน่ใจช่างมัน ใครคำนวณเก่งกว่าผมก็ ก็ช่วยคำนวณให้หน่อยแล้วกันนะครับโอเค แล้วสรุปแพ็คตรงนี้นะครับ ผมจะซื้อนะ เอาจริงๆ อีกใจหนึ่งอะประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่อยากซื้อ พูดตรงๆเลยผมไม่อยากได้ตรงนี้ เพราะว่าผมรู้สึกว่า สามพัน เพชรอะมันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่คือคนส่วนใหญ่อะเขาซื้ออยู่แล้ว เพราะงั้นถ้าเราไม่ซื้อเราจะตามคนที่ซื้อไม่ทันนะครับ มันเหมือนกับบังคับซื้อ เอาจริงๆมันแอบบังคับซื้อนิดนึง เพราะงั้นก็ปรับตา นี่ได้มาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ พลังงานฮะ คือเอาตรงเอาตรงๆจริงๆคือผมก็ไม่ได้อยากได้ครับแต่แบบ มันต้องซื้อว่ะ คนอื่นซื้อเราไม่ซื้อไม่ได้อะดิเราจะตามคนอื่นได้ไงอะเรียบร้อยหมดแล้วนี่คือ สองพัน เพชรใช่ปะหมดเร็วชิบหายเลย ตอนนี้เพชรเราเหลือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วสภาพจัดเลยโอเคครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับพลังผมตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ หกหมื่นยี่สิบ นะครับเวลสามสิบหกนะครับซึ่งจริงๆถามว่าขึ้นสามสิบเจ็ดได้ไหมก็ก็ก็ไม่ได้นะครับก็ก็เพราะงั้นก็อยู่ที่สามสิบหกนะครับซึ่งอันดับพลังของผมในวันนี้เนี่ยครับจบที่สองร้อยห้าสิบสี่เลยนะซึ่งก็น้อยกว่าเมื่อวานเยอะมากเมื่อวานเนี่ยเราติด top ร้อยแต่วันนี้เนี่ยเราไม่ติดนะครับซึ่งเหตุผลที่เป็นอย่างนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าผมอยากจะกักไว้ก่อนนะครับคือไม่ใช่ว่ากักไว้เพื่อเท่หรืออะไรหรอกนะครับแต่ถ้าเรายัดวันนี้มันจะไม่คุ้มนะครับคือถามว่าส่วนที่เราจะยัดพลังได้เนี่ยคือตรงไหนนั่นก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับตรงอุปกรณ์นะครับตอนนี้เนี่ยผมยังใช้อุปกรณ์สีเขียวอยู่เลยนะครับสีเขียว แล้วก็อันนี้ก็เป็นสีเขียวนะผมมีสีฟ้าแค่สองชิ้นคือชิ้นที่จีนอสใส่แล้วก็ชิ้นที่โกเคสึใส่นะนอกนั้นเนี่ยเป็นสีเขียวหมดเลยนะครับนี่สีเขียวสีขาวสีเขียวนะครับเพราะงั้นเนี่ยพลังผมก็เลย drop นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ใส่อุปกรณ์สีฟ้าจริงๆผมก็ไปฟาร์มได้นะถ้าผมจะฟาร์มซึ่งเราก็ฟาร์มตรงด่านท้าสู้ราชาในชั้นหลังจากนี้นะครับก็คือชั้นที่สี่นั่นเองซึ่งมันก็จะมีของฟ้าอยู่อย่างที่เราเห็นเลยแต่ของฟ้าเนี่ยมันใช้แป๊บเดียวคือแบบแป๊บเดียวจริงๆครับมันใช้แบบวันเดียวมั้งหรืออาจจะแบบแป๊บเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มของม่วงแล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยดองกระป๋องม่วงเอาไว้นะครับเพื่อที่เราจะฟาร์มอุปกรณ์สีม่วงพรุ่งนี้นั่นเองแล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้ของฟ้าด้วยเพราะงั้นถ้าเราไปยัดพลังพรุ่งนี้เนี่ยมันคุ้มกว่าที่เราจะยัดวันนี้นั่นเองนะครับโอเคแล้วก็อย่างต่อไปครับในส่วนของ Market นะครับผมก็ซื้อพลังงานไป อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบนะจริงๆถามว่าซื้อเพิ่มได้ไหมก็ได้นะครับแต่สำหรับผมอะผมมองว่าตอนนี้อะพลังงานผมเยอะมากเกินไปแล้วคือมันเยอะมากๆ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 แล้วจนผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไรคือแบบมันไม่ได้ใช้แล้วอะผมไม่รู้จะเอาไปทิ้งตรงไหนแล้วคือเนี่ยตรงโกก็ตรงโกยังทิ้งได้โอเคเอาเป็นว่ามันยังทิ้งได้แต่แต่ผมไม่อยากซื้อมันเปลืองนะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็ซื้อไปแค่หนึ่งร้อยห้าสิบนะถามว่าซื้อเพิ่มได้ไหมก็แล้วแต่นะครับแต่ผมไม่ได้ซื้อนะครับแล้วก็ในส่วนของกล่องตรงนี้เนี่ยผมซื้อหมดเลยนะผมอยากได้กระป๋องม่วงนะครับไอพลังงานเนี่ยไม่เท่าไหร่ไอที่อยากได้จริงๆคือกระป๋องม่วงนะครับและนี่ก็เป็นอีกเหตุผลว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพราะว่าผมได้พลังงานจากตรงนี้เยอะแล้วนะครับโอเคแล้วก็ตรงนี้นะครับถามว่าควรเอาอะไรดีนะครับผมจะเอาเป็นกล่อง เอส เอส อาร์ แล้วกันถามว่าอันนี้จำเป็นไหมก็ก็ก็จำเป็นแต่ไม่เป็นไรอันนี้มันหาได้ตลอดอยู่แล้วแต่อันนี้มันหายากนิดนึงโอเคแล้วก็ตรงนี้ต้องแลกอะไรดีผมแลกอันนี้แล้วกันแล้วก็แลกเป็นอ่าแลกอันนี้แล้วกันครับน่าจะได้ใช้สุดๆละโอเคแล้วก็อันนี้จริงๆต้องแลกการอัพดาวนะแต่เราแลกไม่ได้แล้วเพราะว่าเราไม่มีไอหินคีเรียสอะไรสักอย่างมันเรียกว่าอะไรนะเอออะไรสักอย่างนั่นแหละอันนี้ต้องแลกการอัพดาวนะแต่แบบมันไม่พอแลกอ่ะเพราะงั้นก็ ไว้แลกสัปดาห์หน้านะครับวันนี้จะรีสัปดาห์และสำหรับใครจะซื้ออะไรก็ลองดูนะครับ เพราะว่ามันจะรีวันจันทร์นะครับ โอเค โอเค แล้วต่อมาในส่วนของไซตามะครับ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้กดตรงนี้จนตัน เพราะว่ามันรี ยี่สิบ เพชรเลย ผมมองว่า ยี่สิบ เพชรเนี่ยมันเยอะเกิน ถ้าเป็นสัก สิบ เพชรเนี่ยผมมองว่ามันเศษๆแต่แบบ ยี่สิบ มันมันดูเยอะเกิน เมื่อรวมกับอ่าสิบ เพชรที่เรารีก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น สามสิบ เลย ผมก็เลยไม่ได้รีนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะตันละ แล้วก็ในส่วน story ก็เหมือนเดิมครับ พยายามเก็บด้านบน ซึ่งผมก็เก็บไซตามะอันนี้ได้แล้ว มาถึงมุ้งเมงนะครับ แล้วก็ในส่วนทักษะตรงนี้นะครับ ผมกดเปิดความเร็วแล้วนะครับ แล้วก็มากดเพิ่มตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะได้อันนี้หรือเปล่าหรือไม่ได้ น่าจะไม่ได้ครับ โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เดินมาไกลหน่อยในส่วนของ House นะครับ เราก็เปิด เราก็ได้เปิด สองชั้นนี้แล้วนะครับ แล้วก็เจ๊จะพูดอะไรอ่ะหวัดดีเจ๊ ใครเคยอะไรแต่มันชื่อว่าชิรันโคนะครับ ผมชอบเอามายืนก็เลยจำได้ โอเค แล้วก็ในส่วนของ House ครับผมเราก็ปลดล็อก figure นะครับไปชั้นที่สองแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะที่เราจะต้องปลดไปชั้นที่สอง เพราะว่าถ้าถ้าเราเปิดไปชั้นที่สองเนี่ยเราจะได้พลังค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะงั้นก็พยายามเปิดมาให้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของจ้างนะครับ ผมก็รับหมดแล้ว แล้วก็จ้างก็หมดแล้วนะครับ จ้างไม่ได้แล้ว ซึ่งโดยรวมก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปวิดีโอนี้นะ ชอบกันหรือเปล่านะ ชอบยังไงฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย และเดี๋ยวเรามาติดตามกันวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้เราน่าจะเดือด เพราะว่าเราได้เฉิดแน่ครับวันพรุ่งนี้ โอเค งั้นเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ ติดตามชมพรุ่งนี้ เพราะเราจะเดือดแน่นอน บาย